ขอเสียงดังๆหน่อยครับ แม่บัวกลางบึงไม่สวยสังไม่ยอแก้มขาวมันไข่ปอ นึกรักแม่ดอกบัวงาม แม่สวยแท้พี่เฝ้ายืนแล ชะแงตามรูปทรง โน ราม ไม่ได้เสริมเติมแต่ง
เมื่อได้ฟังคำพูดตอบย้ำไม่ยั้งไม่หยุด เจ้าชู้ ที่สุดไม่นานเท่าไร ก็ได้แน่ โอ้พ่อ คนดี ไม่ทันถึงปีก็เปลี่ยนแปลง ตะลมตะแลงพูดจาโกหกให้ ตกตะลึง
รักปากใจ พี่ชายขอ บอกไม่หลอกเล่นเป็นปอกให้ซาบซึ้งซาบซึ้ง
ไม่ทราบซึ้งสงสารไม่เชื่อลำบากสักนิดหนึ่งพอลองคำอ้ำอึ้งเลยถูกเด็กดึงแก้มแดง
เชื่อเถอะ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย
แล้วเขา ไม่บ่อยไม่ได้หน่อยก็ได้แน่
แม่ดอกบัวตูมพี่กล้วยลงมาซุ่มแสง
ไม่ต้องหวาดระแวงไม่มีแมลงมาห่วงบัว
สัญญานะจะขอรักเธอคนเดียว
สัญญาเช่นกัน ต่อหน้าผู้คนมากมาย สัญญาแล้วห้ามกลับคำนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก พี่รักใครรักจริง มั่นคงอยู่เสมอ รักปากใจ พี่ชายขอ บอกไม่หลอกลิ้นเป็นปอกให้ซาบซึ้งซาบซึ้ง
ไม่ทราบซึ้งสงสารไม่เชื่อลำบากสักนิดหนึ่ง
เชื่อเถอะ
พอลองคำอ้ำอึ้งเลยถูกเด็ดดึง แก้มแด
แม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงมาหอมหน่อย
ง ลองเข้าไปบ่อยไม่ได้ หน่อยก็ได้ แน่
แม่ดอกบัวตูมที่กล้วยลม มาสุมแสง
ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่มีแมลงมาห่วงบัว
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
สิบนิ้ว พนม ก้ม กราบ ขอบคุณ เจ้าภาพคืนนี้ ที่ท่านจัดหา บ้านบารมี สร้างเป็นความดี ตรงหน้า
สิบนิ้ว นน เนชนก ขอหยิบยก วอนไหว น้ำนุนมาฝากหัวใจ ขอฝากเอาไว้ คุณค่า
เราขอฝากชื่อ ฝากนาม เอา ไว้ ที่อำภวา
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ และขอเสียงปรบมือให้กับดาวตลกซุปตา แห่งยุคนี้ครับน้องต้นน้องออน และน้องสีฟ้าบารมีน้องมอสบารมีครับ
เติ้ลไปนั่งทำไรเติ้ล
นั่งเป็นเพื่อนพี่นุเขา
โทษ
เดี๋ยวเขาเหงา
เขายังไม่ได้เรียกเลยออกมาก่อน
กูเสือกมาเป็นไรไปล่ะ
เออก็แน่
สวัสดีครับพี่น้องชาวอัมพวาทุกท่าน
สวัสดีนะคะ
ไปใกล้เดินเคียงบ้านเฉลียงติดกัน
ครับ
ผมมาที่นี่นะครับมาเล่นทำการแสดงที่นี่โอ้โหขอบคุณมากครับแม่
นี่แค่พูดนะเนี่ยเราพูดสวมแหวนเลย
แม่ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ไม่มีความนะ
อะไรวะ อะไรคุยอะไรกับแม่
ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณนะพี่จ้า นี่ขอบคุณโอ้โหคนภาวามาตั้งเยอะพกตังค์สองคนแน่ ขอบคุณมากนะครับวันนี้มาเล่นที่นี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับ
กลับอะไร
ปีหน้าก็ได้กลับมาเล่นที่นี่อีกนะครับทางเจ้าภาพหาเรามาเล่นที่กลาง
ค่ะ
ตลาดน้ำดำเนินเลย
เฮ้ย
ได้เล่นอยู่นะ
เล่นในเรือเลยไง
เฮ้ย ทำไมมีลิเกประชันไม่บอกกูวะ
รับเชิญรับเชิญ
ฮะ
โอ้โหเติ้ล มากันไม่ไกวเลยเว้ย
เอาแล้ว กูไม่กล้าเล่นเลยที่นี่
ทำไมอ่ะ
พระเอกดังอะดิ
เออ
นี่ พระเอกฝากมาด้วยนะครับพระเอก
ชื่ออะไรคะ
สุขิตลูกบางขวาง หยอกน้ำเลยนะครับวันนี้ก็
ชื่อไม่น่าจือเลยสุขิต
ร่วมแต่งเนื้อแต่งตัว
อยาก
ครับขอบคุณมากนะครับน้องนุ่นรักมันครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวออกมา ร้องเพลงขอบคุณมากครับเอางี้ไม่เสียเวลาเราเกี่ยวกันสักนิดหนึ่งดีกว่า
ได้เลยค่ะ
มาแถวนี้ก็ต้องเอาเพลง
เพลง
มาร้องให้ท่านฟัง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ร้องและเธอร้องพร้อมนะ
ได้เลยค่ะ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
โอ้โหอัลบั้มใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือสักทีครับท่านผู้ชมที่รัก พี่จ๋า บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ บ้านของพี่ทำนา ทำนากูสามรอบแล้วเนี่ย โอ้ยเต้นเก่งอีชิบหาย มึงจะเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะเป็นสาวระบบอ่ะ
เป็นแดนเซอร์เก่าค่ะ
มันถึงว่าร้องต่อพอพี่ร้องหนูก็ร้องต่อพี่สิ
อ๋อ
ร้องพอพี่ร้องหนูก็ร้องครับแม่มาแปลกๆตลอดเลย ขอบคุณครับ
ได้แต่ละอย่างเนาะ
มาแล้วพี่
ตดดีละมึงเอ้ยเติ้ล
ไม่ถั่วต้มก็ข้าวเกรียบ พอพี่ร้องอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลให้ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ค่ะ
พอพี่ร้องให้เธอก็ร้อง
ร้องคู่
ร้องคู่หนูก็ร้องด้วยบ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เอาฉันออกไป เจอความสัมพันธ์นี้สักที ได้เป็นแค่พี่สาวของใครฉันไม่ต้องกา
ร้องดีมีเอกลักษณ์อาจารย์เอาให้5
ร
คะแนน มึงบ้าปะเนี่ยก็ร้องเพลงเดียวกันที่เห็นกูร้องปะเนี่ย
เอา
กูร้องหนุ่มนาข้าวมึงก็สาวนาเกลือเอางี้เดี๋ยวพอฉันร้องบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อพี่ก็ร้องต่อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน ร้องแค่นี้แหละมันยากตรงไหนบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
อันนั้นก็ทำนาเกลือขายเกลือไม่ซื้อข้าวกินแค่เนี้ย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
อันนั้นก็ทำนาเกลือขายเกลือไม่ซื้อข้าวกินแค่เนี้ย
ถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่ายังไง
อันนั้นก็ทำนาเกลือขายเกลือไม่ซื้อข้าวกินแค่เนี้ย
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวข้างนอก อันน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือก็โดนส้นตีนเฮ้ย อีเวน ชีวิตมึงจะไม่ทำอย่างอื่นเลยไงจะไม่ล้างจานเลยชิบหาย
เอาก็มึงบอกว่าน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกินแค่เนี้ย
กูไม่รู้มึงซื่อหรือมึงโง่อีเวนหมายถึงว่าพอร้องไงเอาวะมึงกับกูจะเกี่ยวกันเลย เอาเถอะต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ขอบคุณมากนะครับ
ทำอะไรผิดแล้วเขาก็ร้องตาม
มึงนั่นแหละตั้งแต่เกิดมาแล้ว
พี่ฟ้า
ครับโอ้ขอบคุณมากนะครับโอ้โห ขอบคุณมากนะ รับได้เลยเกะกะ
เฮ้ย
ไปนะ ได้ได้เลยขอบคุณมากครับ ได้โอ้ขอบคุณมากนะครับ รีบถ่ายเลยครับเวลาวันงานเขาจะได้ไม่ต้องมาถ่ายกัน
แหม
ขอบคุณมากงานศพพอดี
ตายเพิ่งจะอายุ15เองนะ
อะไรนะ
เพิ่งจะอายุ15
พี่ฟ้า
ครับ
ถ้าพี่เติ้ลไม่เอาผมเอาแทนนะ
มึงนี่ก็หมดจริงๆเป็นไงท่านพระองค์ตอนนี้
เอาแท้
ชีวิตของเราสามคนผัวเมียเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย ใช่
อินทิรา
เพคะ
วันนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานาน เจ้าอย่าหวั่นใจไปเลย ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น ข้ามัสวินจะขอรักเจ้าแต่เพียงผู้เดียวนะ
หม่อมฉันก็สัญญา ว่าจะรักเจ้าพี่แต่เพียงผู้เดียวเพคะ
แต่ว่าวันนี้ มันคงต้องถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกจากกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กาย หัวใจเราจะไม่จากกัน ที่จะมอบแหวนวงนี้ ให้เป็นของแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใด พี่ต้องเห็นแหวน อยู่ในมืออินทิราคานั้น
หม่อมฉันจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงนะเพคะ
ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ
นี่
ก่อนลาอีกแล้ว
ฝากด้วยนะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงฝากคุณตัวแล้วองค์หญิง
แล้วเจอกันนะอินทิรา
ท่านผู้ชมครับ
โชคดีนะเพคะ
จำแหวนวงนี้ไว้ให้ดีนะครับจะเป็นที่มาในท้องเรื่อง
ไปพระองค์ท่านกลับเมืองไหมค่ะ